สวัสดีค่ะมสองนะคะมสองวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของการติดตามงานนะคะเดี๋ยวอาจารย์นะคะเปิดมาเนี่ยอาจารย์จะมีเล่มนี้ให้นี่ เล่มนี้นะคะสมุดบันทึกนะคะอาจารย์สำรวจมาแล้วนะคะว่าส่วนใหญ่จะเรียนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ รายวิชาในเล่มนี้นะคะอาจารย์จะทำให้หมดเลยนะคะว่า หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งรายวิชาอ่ะดู นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งรายวิชานะคะในนี้เขียนอะไรบ้างอ่ะ ดูนะคะชื่อวิชานะคะเขียนชื่อมาค่ะว่าวิชานั้นเนี่ยหนูเรียนวิชาอะไร รหัสวิชาชื่ออาจารย์ผู้สอนและเบอร์โทรนะคะเพราะอะไรเราจะได้ติดตามงานที่เราเนี่ยค้างได้ นะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าหายอาจารย์คิดเล่มมาสองร้อยนะแต่เล่มแรกให้ฟรีนะคะใครให้เพื่อนซีหลอกนะคะมผนะคะไม่ผ่านนะคะ อ่ะดูหน้าปกนะคะเขียนอะไรบ้างชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ครูที่ปรึกษานะคะ มีคนถามว่าคาบสสสต้องเขียนไหมในแผ่นนี้เขียนค่ะทุกรายวิชาต้องเขียนลูกเสือก็ต้องเขียนค่ะแนะแนวก็ต้องเขียนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในนี้จะอธิบายว่าใบงานที่คุณครูให้มามีใบงานอะไรบ้างหนูจะต้องจดลงมานะคะและอย่าลืมค่ะให้ครูประจำวิชาและครูประจำชั้นเซ็นด้วยนะคะอ่าในนี้มีอะไรบ้าง เขียนใบงานที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ชื่อเรื่องของใบงานนะคะตรงนี้ต่อมาค่ะวันเดือนปีที่ได้รับใบงานมานะคะต่อมาค่ะกำหนดส่งวันไหนนะคะคะแนนเต็มเท่าไหร่และคะแนนที่ได้อย่างไรหมายเหตุนะคะ บางวิชาอาจจะบอกว่าหมายเหตุส่งครั้งที่สองเนี่ยอาจจะเพิ่มให้สองคะแนนอันนี้หนูเขียนหมายเหตุมาด้วยนะคะเพื่อประโยชน์ของหนูเองนะคะเล่มนี้ค่ะเดี๋ยวหลังปีใหม่นะคะเปิดมาอาจารย์จะให้ นะคะอ่ะมสองเขาวันนี้ก็มีประมาณนี้ เนาะ ก็เช่นเดิมนะคะอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนนะคะใส่แมสใช้เจลล้างมือนะคะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ Happy New Year นะคะหลังปีใหม่เราจะได้เจอกันนะคะคิดถึงนะคะบ๊ายบายค่ะ